แข่งกับลูกค้าทุกคน
ตั้งแค่บุเห็น
มามัดให้เพิ่น
มีแต่ผู้ชายเด้อ
หกหมัดนี่แล้ว
แข่งกันลูก มามัดให้เด็กน้อย
ตั้งใจว่า
อันนี้ผู้มัด
มัดให้เพิ่น ถ้ากระโปงมาจะน้องหน้าบ่ว่ากันเด้อ
พอพอพอมึงสิทันได้เล็ก
แต่เนี้ยซื้อนอนน ต้องต้องมาไม่กินหัวเขาเห็นหมัดแล้ว
เหยียบเหยียบ
เหยียดกันหมด
เหยียบ
กูเหนื่อยเลยนะ
กำลังเขารักใจ
เตะแล้วเดี๋ยวเราแล้ว
อืม
ไม่งาม
ก็คือเขาไว้
สี่ห้า
หกเจ็ดหมัดนี่ เจ็ดหมัดนี่ของเรา
หากันหา นี่หาไม่
เจ็ดหมัดนี่มันก็คง
สองสี่หก
เดี๋ยวไว้เล็กเดี๋ยวไว้
เหยียบเหยียบเหยียบ รักใจเลย
เก้าหมัดอยู่รักใคร
โอ้อีลิงเอาแนวใหม่กินแล้วมาพี่ลูก
เออทีนี้
แล้วอันนั้นแหละยิงอ่ะก่อนยิงล่างจะนะ
ไอ้มาเตะนะพ่อ
โอ้โอ้โอ้
ต่อยกูบ่กูไปยิงบ่
เออใครเล็กจะเตะนะ จักก็มาเตะ
ยิงยกกันไป
มาเตะ
ลิงมาชิงแชมป์ลิง
ลิง มาพ่ออีพ่อมึงนี่ลิง
กูน่าทุ่งกูพวกเบี้ยอยู่เขาเห็น โอ้เงาะ
มาไม่ใช่พ่อมึง
ไม่มาเลยเลย
แปด
ฮะ
แปด
แม่นสบ
แม่สบอ
เออแปดน้ำเจ้าหกเจ็ด เจ็ดมาแล้ว
ผู้เอาสิทันน่ะ
มาใส่ พ่อหรือแม่ลิง
เอามึงกับไว้ที่กันกู
เอาสิทันมึงเลยเล็ก
เดี๋ยวกูให้ เอาใจเรา
<laughs> แล้วแต่แล้วบัดนี้
คนละแซม
หรือว่านี่นอนแซมโลกได้บางเหตุนะเอานอน
กูจะ
ใช่ว่าทำยัง
แม่ใบท้าย
ใช่เอาผู้ลบคุณ
ไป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 เอวเอวเอว
นั่น
เช็ดแล้วเลยนางก่อน
คือโลกไว้
โอ้ย
ไปทางโลกไว้
ทำไมเขาลกเป็นจังหวะสองร้อยจะมาจักกัน
นี่
เราไม่เคย
ดึกเล็กดึก
นับไปเออ
ลกเป็นแล้ว
โทรศัพท์
ดึกเต่าดึกบักอ้ายอีทันนะ
มันก็ฮอดแล้ว
บักเล็กทันนะ
บ่เกิน ที่สิมาก็ลกได้เลย มือละสองร้อย
อีพ่อจักหมัดเลยแม่
ฮะ
เฮ็ดมาที่นี่ ห่วยเล็กมือได้
กูเตะบ่ทันมึง
เล็กมือในประคอง
เรื่องอะไรเด็กอะไร
มันเต้นเต้นบ่ออก
เออ เจ็บก่อนเลย
อืม
ไม่ได้ถวยพักไทย
ใหม่ๆงาม
ไปวัด
เงินรางวัล
ดีไหม
ถวยพักไทย
สามพัน
ลิงเอาตอกมาให้หน่อยลิงเดี๋ยวกูให้กินเป๊ปซี่น้ำกินให้กูก่อน
ลิงมาเตะลิง เดี๋ยวกูให้กินเป๊ปซี่น้ำ
เดี๋ยวกูให้กินเป๊ปซี่น้ำกันชนะนะมามากูกินเป๊ปซี่กูกูแปดสิบขวดเลย นนน เดี๋ยวกูเอาไอ้ดีให้มึงเลยไอ้ดีตึงนะ
อืมย่องเอาน้องอีก
หกพันล้านกูนนน หกพันล้านดูไอ้ดีจริงนะ ราคานะ เขาหลักเริ่มก็ไปเติมไอ้ดีเกมเท่านั้นแหละ หกแสนถูก
อืมสะบง
แต่อีนี้นะนน
บ่เงินกู
มันหลักไปแซนเลยไปซื้อน้ำปลาแตวนะ
บ่เงินกูเบิด
แน่นบ่แม่
ตะกี้นั่น
นี่นะ
เออ
เขาบอกบักเดินอยู่คือกัน
เพิ่น
บากมึงเลยหลักกูเดียวหัวมึงฮะ
มึงเอานะกู
กูไม่ได้เอามึงบ่
คน
เอามัน
ให้กูเติมน้ำซ้ำ
เออฮะ
เอ๊ะไว้มันอยู่ประท่านโผล่มันพูน นะ
ทำไปแล้ว ดิ้ง
พ่อกับลูกเก่งกันทุกคน
มาทั้งไป
โอ้โกย ลูกโกย
กำลังจะได้สองมัดครึ่งเฮ้ยบ่แม่น ครึ่ง
แม็กมาเลยแม่สองสี่หกอ้าว
วันนี้เราหกวันเหรอ
เอาจังหวัดเลยแม่
แปด
เก้านั่นก็เก้า
ไปแล้ว กลายมาสองแล้ว
ได้ยังที่ได้เก้า
โอ้ยขั้นแม่นลกกล้าข้าวเจ้าทำบุได้สองร้อยหรือบ่
อืม อันนี้
นี่คุณครูเขาเอาเอา คุณครูไว้ โอ้โอ้
ทางนี้แฮงไว
เอามาให้เด็กคนนี้
นี่มัดที่แปดเริ่มแล้วเหมือนไม่หอม
เออเด
ลง้มาลิง
ต้องหัดคิดนะ
แข่งมาก็ได้ไว้
โอ๊ยพอมาแล้ว
เอาลงมามาเงาะนะ
เอามาเอามาป้อนแบบเล็กเลยไม่ต้องเล็กที่ยังเช็คเวลาบ้าง
คนที่ตีเขาถีบเลย
บอกไปโพสที่มัน
บริชนได้ อ้าวมาเอามาทัดเวลาเอา
อือฮึ
ลงมาเลยสองสี่หกแปดเก้าอ้าว ก็แซงไหน
อื
งามบ่บัดกาทุกคน
ม มีแต่ขี้ดิน
ไปนำเวลาเพิ่น
กับว่าคงระบบเอามา
เออเอ้ยกู หมุนเบิด
ให้พระคงเตะน้ำหรือว่า
บ้า
พอดีว่า
ไป บอก
เอาให้แล้วเลย
เล็กมาลกเล็ก ไปลก
ก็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 เอาเจ็บเอาเจ็บ โอ้ยนั่งลบกันอยู่ ก็ให้เลย
คนนั้นคือต้องผม
กับบาปกับลูกกู หมุนเบิดขี้ตม
เหรออาจารย์
นี่เอาจนมาโผล่ตัวท่านถึงยิงกล้าเลย
ว่ายังสิเกิด
แล้วคือกูก็มัดบ่ทันคือกัน
แม่
ฮะ
จู
ข้าวไป
ฮะ
ข้าวไปสิ
โอ้ยฟ้าวลกกาให้มันแล้วได้แข่งกันนี่นะเขาสิขึ้นสวรรค์
สวรรค์
อืม
เจ้าดิ
ก็ขึ้นแล้วเขาแล้วก็ขึ้นแล้วนี่
ไข่เบิร์ดนี่
เออ
มา
ว่าสู้คนได้
แล้วเปลี่ยนเพลงได้ไหมบนนี้
เฮ้ย เจ๊ต้มเจ็บแบบนี้แหละ
เอาเลยเอาเลย
ที่ตกมาเพลงหลายเลยนี่
ช่วงเวลาที่ ไอ้โทรมาวะ
อีแม่ได้ทวงเวลาให้ เรื่องเรื่อง
เดี๋ยวกูเตะช่วย
โทรศัพท์นี่ก็เพื่อไปปลดล็อกเนี่ยแต่สแกนนิ้วมือ
อืม
กูจะยึดลงน้ำแล้วบ่ช่วงนี้
กดดันกดดัน
ชื่อดันแล้ว
โอ
ไอ้นุ่นมัน้หูเลย
ไม่อยากกินนะ
นุ่นนุ่นหูเลย กดดันเนาะ
เฮ้ย
กดดันแล้วก็พักเสียง
หันเด้
เห็ด
กดดันแล้ว
หันเด้
มันจะตายนะ
เป็นนาทีละแปดอะบ่
เก้าเลยได้
เออเบิ่งเบิ่ง
ถ่ายทอดชดรถได้
ลาซะ
จะมองเลยแม่
ลาซะ ไปเลยพี่น้องที่น้ำพอกันใหม่
มาแม่
ถ้าว่าสนใจกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องรัวๆนี่เด้อ
ไว้เล็กจะถามถาม
มัดทามัดเพราะฉะนั้น
อ่าปิดทำไม
เดี๋ยว
มัดก้ากับอุ้มรุ่มที่ไกลซุ่มรูปมัน เลี้ยวซ้าย บาย